บริเวณเนี่ยถึงทางเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ยแถวเนี้ย ได้เกี่ยวอันนู้นลิง
จะพากเลยไหม
จ้ะ ให้เนี่ยให้พี่ผู้หญิงนี่แหละพูดเลย ว่ามันไม่ได้เกี่ยวนาเนี้ยกระหยดเหมือนพี่ทำเมื่อกี้แหละหนูเอาแบบธรรมชาติไม่มีบทอะไรเหมือนภาพยนตร์ ถ้า
ไว้รอแฟนหนูดีกว่า
ไม่เป็นไรจ้ะอย่างนี้แหละชาวบ้านดี
ไหนลองชี้ให้ดูสิครับที่ว่าข้าวไม่ได้เกี่ยวอ่ะ
ค่ะเนี่ยอีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
มัน
โน้นก็ไม่ได้เกี่ยวเนี่ยหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ย
ครับพอใกล้จะเกี่ยวแล้วน้ำมันท่วม
ข้าวกำลังออกเลยน้ำท่วม
กำลังออกรวง
ค่ะกำลังออกเลย
นะครับ อันตรงนี้นี่ย่ำเสร็จแล้ว
แปลงของใครคะ
เสร็จแล้วอันนี้ก็
หยดดินเดิมไปด้วย
หยดแล้วค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวเนี่ย
แปลงของใครคะบอก
คือผมจะทำเป็นแปลงตัวอย่าง
ค่ะ
เอาไว้สำหรับให้เกษตรกรเขาดูนะครับว่า เราใช้ปุ๋ยไปแล้ว นะครับ
ค่ะ
ข้าวก็ใกล้จะเกี่ยวแล้ว เพราะนั้น ทุนทั้งหมดก็คือไอ้ข้าวที่จะเกี่ยวเนี่ย
นั่นแหละ
ทีนี้พอเราเอาข้าวที่จะเกี่ยวเนี่ยย่ำไปเลย แล้วให้ปุ๋ยอีกครั้งนึง ผมอยากรู้ว่า ผลผลิต มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าทั้งปุ๋ยเก่า
ปุ๋ย
ที่กลายเป็นต้น
ค่ะ
เป็นรวง แล้วก็ปุ๋ยใหม่ที่ลงไปอีกเต็มที่เท่ากับให้ปุ๋ย2 ครั้ง
ค่ะ
<laughs> นะครับ
แปลงของใครนะคะแนะนำนิดนึงแปลงคุณ
อันนี้เป็นแปลงของคุณ
อัน สมพงษ์
สมพงษ์อุบลไพร
อุบลไทยค่ะ
นะครับแล้วภรรยาโทษนะชื่ออะไรนะ
สำลีค่ะ
คุณสำลีอุบลไพรนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคม
ตุลา
นะครับวันพฤหัสพอดี อยากให้พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายได้ทราบนะครับว่า แปลงที่ ไม่ได้เกี่ยวคือเกือบเกี่ยว นะครับออกรวงแล้วใกล้เกี่ยวน้ำท่วมครับ ทีนี้เขาก็เอาดินเดิมเนี่ยครับ หยดไป นะพร้อมกับย่ำ
มัน
เดี๋ยวจะให้ดูภาพไกลๆนะครับว่าที่เขากำลังย่ำเขาย่ำยังไงครับ